ท่านข้าชาวใต้ข้าวเล็กมาเลยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่าที่วัดธรรมบูชาพระอารามหลวงอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยแด่มงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายสุคนนูภักดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอทุกอำเภอนะครับหน่วยงานภาครัฐประชาชนผู้นำท้องที่ท้องถิ่นตำรวจประชาชนเข้ารวมกันนะครับ
พิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดจนเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองค่ะและการนอกจากนี้ก็ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้พุทธศาสนิกชนและการทำให้สังคมเนี่ยเกิดความสงบร่มเย็นสันติสุขด้วยการนำหลักธรรมจากบทสวดเจริญพระพุทธมนต์มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเป็นการซ่อนใจประชาชนให้มีสติให้ตั้งมั่นในคุณงามความดีไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่บนความถูกต้องตามทำนองคลองธรรมได้นั่นเองค่ะ
อืม ครับ